เห็นมีพี่ฝรั่งเข้าไอฟ้า ใช่ มีพี่ฝรั่งเขาอยากเล่น คือเขาอยากเล่น เราก็เลยมาเล่น ซึ่งหนูพูดอังกฤษไม่เป็น คือแบบว่า คือมันแบบจู่ๆมันก็ลืมอังกฤษเลย จู่ๆมันลืมไปเลยทุกคน คือแบบ เฮ้ย จะพูดว่าแบบหุยเก่งมาก พูดไงอะพูดอุ้ยอุ้ย ว้าวว้าวอย่างเงี้ย หนูว้าวทั้งตลอดที่เขาเล่นเลยวู้ว้าวว้าวว้าว so good นะ so good ช่วยด้วย พูดอังกฤษไม่ได้ จะด้วย คือหนูพยายามจะคิดแบบ เฮ้ย เก่งมาก เฮลลี่ให้ไม่ใช่ จะพูดว่าเอา photocard ไหม photocard แบบว่า you want photocard มาเนี้ยในหัวหนูมันเป็นแบบมา คือหนูแบบไม่ใช่มา มามันเป็นภาษาจีนแล้วหนูแบบ คือหนูปะแลดจีน หนูแบบหนูพูดไม่ได้ คือจะให้พูดจีนเราก็พูดไม่ได้ แต่ว่าปะแลดมาก งงมากช่วยด้วย น่าอย่างอึ้งตอนชี้รูปเมมทูพูดอะไรกับฝรั่ง ไม่คือพูดว่าแบบ อันเนี้ยเป็น พี่ในวงฉันนะ เออ อันนี้ นี่ตอนแรกเปิดมาเป็นพี่เอลใช่ป่ะแล้วก็บอกว่า อันนี้คุณเหรอเออไม่ใช่นะ <laughs> ช่วยด้วยพูดไม่เป็นนะ <laughs> พูดไม่ได้นะ <laughs> คือแบบ คือดีใจนะที่พี่ฝรั่งมาเล่นแต่แบบ <laughs> พูดไม่เป็นนะ กลัวฝรั่งไม่คุ้มเงินไง กลัวพี่ฝรั่งเขาไม่คุ้มเงินแบบว่าเฮ้ย เล่นเฉยๆ250เลยเหรอ เอ้ยมัน250ป่ะมันเท่าไหร่นะ ทำไมไม่เรียกพี่จริง พี่จริงอยู่ไหน พี่จริงช่วยด้วย <laughs> ฝรั่งลืม high touch ไม่คือเราจะ high touch ฝรั่งทำไม คือหมายถึงว่าแบบ คือหนูไม่รู้ว่าหนูจะบอกฝรั่งยังไงว่า เอ้ย เดี๋ยวมี high touch กับหนูนะ แล้วแบบเฮ้ยเป็นใครอะพนักงาน คือแบบ คือหนูแบบเอ๊ะ ควร high touch ดีไหมอะ เข้าใจว่าแบบ คือให้ photocard ก็แบบ เอ้ย photocard บางคนให้ใช่ปะอะไรเงี้ยแบบ เอ้ย high touch อะ <laughs> เขาอยาก high touch กับเราไหมอะเข้าใจว่า แบบ <laughs> Who are you คุณเป็นใคร ฝรั่งในรูปโมเน่ผมพาไปเทรดแต่ฝรั่งผมไม่เทรดชอบโมเน่เฮ้ยจริงเหรอคือเขาติ่งเหรอ พี่สต็อปไปช่วยเลยใช่พี่สต็อปไปช่วยเลยช่วยด้วย ช่วยด้วยช่วยด้วยบุ๋ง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 มากตอนนั้นอ่ะ